จะมาสอน <coughs> ถอด square root รากที่สอง มาดูนะมาดู วิธีนี้อย่างง่ายแต่ค่าที่ได้มันจะประมาณเฉยแต่มันจะไว มันจะไวแต่ค่าที่ได้มันจะเป็นค่าประมาณใกล้เคียง มาดูตัวอย่าง root เก้าสิบสาม root เก้าสิบสาม ทีนี้ root เก้าสิบสามถอด root ได้เท่าไหร่ วิธี คิดแนวคิดนะ root เก้าสิบสามเนี่ย เราหา square root ใกล้เคียง ที่มันสามารถ ถอดได้ ใกล้เคียงที่สุด ที่มันสามารถถอดได้จะน้อยกว่าก็ได้จะมากกว่าก็ได้ขอให้มันใกล้เคียง ทีนี้ ถ้าเป็นน้อยกว่าใกล้เคียงที่มันถอดได้เก้าสิบสามก็คือ root แปดสิบเอ็ด ถอด root ได้เก้า ถ้ามากกว่าเก้าสิบสาม ที่มันถอดได้ มากกว่าเก้าสิบสามก็เป็น root ร้อย ถอด root ได้สิบ สิบ สิบเป็นร้อย ทีนี้ ให้เลือกใช้อันไหนอ่ะ ให้เลือกใช้ ตัวที่มันห่างน้อย ต้องเอาตัวที่มันห่างน้อยห่างน้อยคืออะไรห่างน้อยคือเลขในรูท ตัวไหนมันห่างน้อยกว่า ตัวล่างตัวบนมันห่าง ห่างสิบสอง จับในรูทมาลบกัน ตัวล่างมันห่างร้อยมันห่างจากเก้าสิบสามห่างกันอยู่ ห่างกันอยู่เจ็ด เพราะฉะนั้นให้ใช้ตัวล่างเพราะตัวล่างมันห่างแค่อะไรห่างแค่เจ็ด ทีนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งสองตัวเลยแล้วกัน มาดูถ้าเราใช้ตัวบน ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้ตัวบนรูทแปดสิบเอ็ด รูท เก้าสิบสามเนี่ย ประมาณนะประมาณ รูทแปดสิบเอ็ดเราใช้แปดสิบเอ็ดนะแปดสิบเอ็ดถอดรูทได้เก้า ถ้าเราใช้ตัวน้อยกว่าถ้าเราใช้ตัวน้อยกว่าแปดสิบเอ็ดน้อยกว่าต้องเป็นเครื่องหมายบวกเพราะว่าแปดสิบเอ็ดถอดรูทได้เก้า เก้าสิบสามมันต้องก็มันก็ต้องมีค่ามากกว่าเก้าก็เลยต้องเป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็เอา เลขในรูท จับมาลบกัน เก้าสิบสาม ลบแปดสิบเอ็ด เอามากตั้งลบด้วยน้อย แล้วก็หารด้วยเลขเก้า เลขเก้าก็มาจาก รูทแปดสิบเอ็ดถอดได้เก้านะ แล้วก็คูณด้วยเลขสองเสมอ ใช้คำว่าเสมอนะ เสมอ เสมอ แล้วเราก็ไปจัดการคิดเลขมา คิดเลขมา ได้สองส่วนสาม แล้วเราก็ไปตั้ง หาร หารยาวมา ก็ได้ ศูนย์จุดหกหก แสดงว่ารูทเก้าสิบสามประมาณ เก้าจุดหกหก นี่คือเราใช้ รูทแปดสิบเอ็ด ต่อมาเราจะมาใช้ รูทร้อย อย่างที่บอกข้อนี้จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจะให้ใกล้เคียงค่าจริงต้องใช้ตัวที่มันห่างน้อย ก็คือรูทร้อยห่างจาก เก้าสิบสามจุดเจ็ด รูทเก้าสิบสาม ก็จะมีค่าประมาณ ร้อย ถอดรูทได้สิบ ก็จะกลายเป็นประมาณ สิบ มาจากรูทร้อย เมื่อกี้เราใช้ตัวนอก เอ้ย ตัว ตัวน้อยเป็นบวก นี่เราใช้ตัวมาก ตัวมากก็ต้องเป็น สิบ แล้วก็ลบ เพราะว่ารูทร้อย ถอดรูทได้สิบ รูทเก้าสิบสาม ก็ต้องน้อย น้อยกว่าสิบ ก็เลยต้องเป็นเครื่องหมายลบ แล้วก็จับเลขในรูทมาลบกัน เอามากตั้ง ลบน้อย หารด้วย สิบ สิบ มาจากรูทร้อย คูณกับสองเสมอ แล้วก็คิดเลขมา แล้วเราก็ไปจัดการ ตั้งหารมา เนี่ยตั้งหารเนี่ยหารยาวก็ได้ เจ็ดตั้งอ่ะหารด้วยยี่สิบ ใส่จุดเติมศูนย์ สองสามหก สองห้า ก็ได้ ศูนย์จุดสามห้า สิบ ลบ ศูนย์จุดสามห้า ก็ได้ เก้าจุดหกห้า แล้วสังเกตเนี่ย ให้ใช้สังเกตว่า อ่าลองกดเครื่องเลขดูนะ กดเครื่องเลข เช็คเช็ค รูทเก้าสิบสามอ่ะ ถ้าเรากดเครื่องคิดเลข มันจะได้ เก้าจุดหกสี่ หกสี่สามหก อ่ะ แสดงว่าอย่างที่บอก อะไรใกล้เคียงมากกว่า เก้าจุดหกห้า ใกล้เคียงกับ เก้าจุดอะไรหกสี่ โอเค เสร็จ